สวัสดีครับผมสมโภชน์ เกตไกรวัน บริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิตนะครับ ค่ำคืนนี้ก็เป็นอีกค่ำคืนหนึ่งที่บริษัทได้มีการจัดงาน KICKOFF นะครับการ KICKOFF ในคืนวันนี้ก็ถือโอกาสเป็นการเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการแนะนำบริษัทนะครับซึ่งถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่จะฉายถึงประวัติความเป็นไปมาของโตเกียวมารีนประกันชีวิตนะครับจากอดีตหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปีที่ผ่านมานะครับ ผมคิดว่าเป็นหนัง ที่แนะนำ บริษัทโตเกียวมารีนที่สมบูรณ์แบบนะครับก็ได้ท่านทางดรวิทย์นะครับซึ่งเป็นนักเล่านะครับประวัติศาสตร์นะครับเป็นผู้มาเล่าถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาเป็นไปของโตเกียวมารีนนะครับให้กับ คนของเราได้รับทราบนะครับขณะเดียวกันนะครับเราก็มีการพูดคุยประชุมกันในวันนี้รวมทั้งการ KICKOFF การแข่งขันให้กับตัวแทนใหม่นะครับซึ่งช่วงนี้เราอยู่ในระหว่างการรณรงค์สร้างตัวแทนใหม่ มีการทำคุณวุฒิของตัวแทนใหม่นะครับไปมาเก๊านะครับหรือการทำคุณวุฒิไปเที่ยวประเทศจีนซึ่งเป็นสถานที่ ที่ แปลกใหม่นะครับซึ่งไม่น่าจะเคยมีใครจัดมาก่อนนะครับแต่เราเป็นโตเกียวมารีนจัดเป็นแห่งแรกก็คือเราจะไปเที่ยวที่มณฑลซินเจียงนะครับซึ่งเป็นมณฑลที่ มีความสวยงามและก็เข้าไปเที่ยวไม่ได้ง่ายนะครับรางวัลที่เราตั้งนั้นก็จะให้กับทั้งตัวแทนใหม่ตัวแทนเก่าหรือผู้บริหารที่มีการรีคูดตัวแทนนะครับรวมทั้งยังมีคุณวุฒิการล่องเรือสำราญ นะครับในปีหน้านะครับซึ่งจะจบการแข่งขันในสิ้นปีนี้ โตเกียวมารีนเป็นบริษัทเดียวนะครับที่กล้าจัดคุณวุฒิ พานักขายที่ประสบความสำเร็จของเรานั้นไปเที่ยวล่องเรือสำราญที่ใหญ่ระดับโลกนะครับ ฉะนั้นการที่เราพานักขายของเราไปท่องเที่ยว ในทั่วโลกเนี่ย ผมยืนยันนะครับว่าบริษัทเรามีความพร้อมทั้งในเรื่องของผลิตภัณฑ์ แล้วก็ในเรื่องของการให้รางวัลกับนักขายที่ คุ้มค่าเป็นประสบการณ์ชีวิตของนักเดินทางนะครับ การ KICKOFF คืนวันนี้ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับรวมทั้ง เราเองก็ มีการ ให้ข้อคิดมุมมองต่างๆในการทำงานนะครับและผมเชื่อว่าโตเกียวมารีนของเราเป็นหนึ่งทางเลือกของตัวแทนที่จะประสบความสำเร็จในการร่วมงานกับเรานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโตเกียวมารีนของเรานั้นจะนำสิ่งดีๆไปสู่สังคมไทยในรูปแบบของการประกันชีวิตรูปแบบของประกันสุขภาพและเรากล้ายืนยันนะครับว่า ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีจุดเด่นจุดแข็งที่สุดในอุตสาหกรรมการแข่งขันในธุรกิจประกันชีวิตครับสวัสดีครับ